มาดูตะไบทรงนะคะ เราตะไบทรงไม่ว่าจะทรงไหนก็แล้วแต่นะคะ เราจะตะไบ เราไม่ตะไบด้านล่างออกนะ ถ้าตะไบด้านล่างตรงนี้ออก จะทำให้ทรงเล็บหายไปนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาตะไบเราเอียงตะไบแบบนี้ค่ะ เอียงตะไบแบบนี้เพื่อให้มุมเล็บที่อยู่ด้านข้างนะคะ เขาบางลง ให้เขาเนียนไปกับเล็บ จะสังเกตว่าอันนี้นะคะ รอยตะไบ รอยตะไบมันจะนี่ค่ะ กินข้างเล็บตรงนี้ไป ทำให้ด้านข้างเล็บของเราบางลง ไม่ได้ทำให้ทรงหายไปนะคะ แต่ขอบเล็บมุมเล็บตรงนี้ค่ะ เขาจะบางลง แล้วเวลาที่เราต่อเล็บนะคะ เขามันจะรับกับเล็บพอดีเลย อ่า พอข้างนี้ได้แล้ว เราก็เปลี่ยนมาข้างนี้ เหมือนเดิมค่ะ วางตะไบแบบนี้ เสร็จแล้วพลิกตะไบเอียงตะไบแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตะไบ อยากให้ออกเร็วก็ลงน้ำหนักให้เยอะหน่อยค่ะ นี่ เราก็จะสังเกตเห็นละว่าตรงนี้ตะไบแค่นี้นะคะ ไม่ตะไบขึ้นมาข้างบนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียทรงค่ะ เดี๋ยวทำให้ทรงเล็บเบี้ยว ไม่เอาด้านล่างตรงนี้ออกนะ ยกเว้นว่าเล็บใหญ่เกินไปเราถึงเอาออกได้ ด้านล่างตรงนี้ เดี๋ยวทรงเล็บจะหาย เราเอามุมตรงนี้ออกนะคะ มุมขอบด้านข้างตรงนี้ค่ะ วางตะไบลงไป ลากให้ยาว อยากให้มันออกเร็วก็ลงน้ำหนักให้เยอะค่ะ พอได้สองข้างนี้แล้ว สังเกตดู เวลาที่เราใส่เข้าไปในเล็บแล้ว มันจะเนียนไปกับเล็บจริงเลยค่ะ ตรงนี้ เนียนแทบแทบจะแยกไม่ออกเลย เสร็จแล้วมันจะเหลือมุม นี่ด้านบน ด้านบนก็จับแบบนี้ ตะไบ ตะไบเอาความหนาของปลายเล็บออกนะคะ เพื่อที่เขาจะได้เนียนไปกับเล็บจริงเวลาที่เราต่อเล็บ ดูรอยตะไบของเรานะคะว่าถึงตรงไหน เราตะไบแค่มุมเล็บตรงนี้นะคะ นี่ มุมตรงนี้เราเอาออก เราไม่ตะไบขึ้นมาส่วนด้านบนนะคะ เพราะว่าจะทำให้ทรงเล็บเบี้ยว คอนโทรลตะไบของเราให้ดีนะคะตะไบเพื่อให้ขอบบางลงนะ พอได้แบบนี้แล้วเราลองวัดเล็บเราดูนะคะ วาง วัดเล็บของเราดูก่อน แล้วมันเป็นเสี้ยนแบบนี้นะคะ ให้เราใช้บัฟค่ะ ใช้บัฟบัฟออกนะคะ งานของเราถ้ามันมีเสี้ยนมีฝอยอย่างเงี้ยใช้บัฟนะคะ บัฟออกใช้บัฟเก็บงานแล้วจะเนียนให้เรานะคะ ให้บางที่สุดนะคะ เก็บงานให้บางที่สุดเลย อ่า เสร็จแล้วใส่เข้าไปใหม่ วัดเล็บดูอีกทีหนึ่งค่ะ วาง ค่ะ สังเกตค่ะ โคนเขาก็จะเนียน ด้านข้างคือเนียนหมดเลย ก็จะได้ลักษณะนี้ ดูโคนเล็บนะคะทาสีแล้วเขาจะขึ้นมาแบบเนี้ย เป็นสีคือเป็น โค้งเป็นหลังเต่าหน่อยๆแบบนี้ค่ะ เวลาที่เล็บยาวออกมาแล้วเขาจะไม่นูนนะคะ แต่แบบนี้นะคะ ดูข้างๆ ข้างๆมันก็ไม่ขาดนะ สังเกตด้านข้าง เขาจะเนียนหมดเลยนะคะ